สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ยซิดนีย์นุ้ย Channel นะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่าน วันนี้นุ้ยจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านมาดูไม้ประดับชนิดหนึ่งค่ะ ก็คือสาวน้อยปะแป้งค่ะทุกๆคนเนี่ยค่ะ นุ้ยคิดว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีค่ะ สาวน้อยปะแป้งเป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกประดับอาคารบ้านเรือนต่างๆนะคะนอกจากจะเป็นไม้ประดับแล้วยังเป็นไม้ประดับเสริมมงคลเสริม ฮวงจุ้ยให้กับ ผู้ที่ผู้ผู้ปลูกและบ้านเรือนด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนทุกๆท่าน และเป็นไม้พันธุ์ที่คอยให้โชคลาภและคุ้มครองภัยให้กับผู้ปลูก ให้มีอายุยืนยาวด้วยค่ะทุกๆท่านเนี่ยค่ะ สวยนะคะเนี่ยค่ะ สวยน่ารัก การดูแลสาวน้อยปะแป้งก็ไม่ได้ยากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน เป็นไม้ที่ปลูกเลี้ยงและดูแลรักษาง่าย ต้องการแสงแดดหรือแสงสว่างมาก แต่ไม่สามารถเจริญงอกงามได้ในที่มีแสงแดดรำไร นั่นก็หมายถึงว่าสาวน้อยปะแป้งเขาชอบแดดค่ะ ทุกๆท่านชอบแดดนะชอบอ่าสามารถที่จะปลูกกลางแจ้งได้ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านเนี่ยค่ะในปัจจุบันนี้มีสาวน้อยปะแป้งเยอะแยะมากมายหลายชนิดนะคะ ทั้งที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองและพันธุ์ลูกผสมต่างๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะทุกท่านเนี่ยสวยเนาะ ดูค่ะสีสันของเขาอันนี้ก็จะเป็นออกเขียวข้างหลังนะเป็นเขียวเข้มเนี่ยค่ะทุกทุกท่านเนี่ยค่ะในความสวยงามน่ารักของสาวน้อยปะแป้งนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่าน แล้วก็เป็นที่นิยมคอยคุ้มครองผู้ที่ปลูกและให้อายุยืนยาวและให้โชคให้ลาภด้วย แต่ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงาม ต้นใหญ่ใบสวยเมื่อนำมาปลูกหรือว่าตกแต่งภายในบ้านทำให้บ้านดูดี แต่ต้นไม้ชนิดนี้ หากพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนำมาปลูกไว้ภายในบริเวณบ้าน ต้องระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังค่ะ เด็กค่ะ เด็กเล็ก เด็กเล็ก และสัตว์เลี้ยงให้ดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน เห็นมองสวยๆ เห็นสวย เห็นน่ารักแบบนี้ สาวน้อยปะแป้งเขามีพิษนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ทั้งใบ ทั้งลำต้น แล้วก็รากของมันมีพิษค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน หากนำใบของมันมาเคี้ยว จะทำให้เกิดอาการชา เกิดความระคายเคืองในปาก น้ำลายไหลบวม ในกรณีที่อาการหนักทำให้เกิดอาการบวมและหายใจลำบาก ส่วนใหญ่นิยมปลูกสาวน้อยปะแป้ง เช่นสาวน้อยปะแป้งก้านยาวและสาวน้อยปะแป้งด่างเหมือนเหมือนคล้ายๆบอนเนี่ยค่ะแต่ว่าชนิดนี้ไม่ค่อยมีใครปลูกไว้ในบ้านนะคะถ้าสมมุติว่าปลูกไว้ในบ้านเนี่ยต้องระมัดระวังเด็กและสัตว์เลี้ยงของเราให้ดีนะคะเพราะว่านุ้ยเคยได้ยินพี่ๆเพื่อนๆที่ว่าเลี้ยงน้องหมาเนี่ยค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เขาเลี้ยงน้องหมา แล้วที่บ้านเขาก็ปลูกสาวน้อยปะแป้งสาวน้อยปะแป้งที่คล้ายๆบอนนะคะที่ว่ามีจุดอ่ามีจุดอ่าจุดแดงๆเนี่ยค่ะเหมือนเหมือนอย่างที่เราเห็นทั่วไปที่ไม่ใช่แบบชนิดนี้นะคะ เป็นจุดแดงๆเป็นมีใบใบแดงใบขาวจุดๆขาวๆแดงๆอะไรประมาณนี้ค่ะนั่นแหละคือน้องหมาเขาน่ะไปไปกัด แต่ไม่รู้ว่าน้องหมาเขาน่ะกินไปมากน้อยแค่ไหนแต่ก็คือน้องหมาเขามีอาการเสื่องซึมแล้วก็ มีอาการน้ำลายไหลมีน้ำลายไหลแล้วก็ซึมแล้วก็เหมือนกับแบบไม่สนุกสนานไม่ร่าเริงค่ะพออีกวันหนึ่งมาก็คือนอนนิ่งนอนนิ่งเหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นเหมือนเหมือนคล้ายๆกับว่าข้างในเนี่ยมันอ่ามัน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 เหมือนกับว่ามันแข็งมันชาข้างในเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เหมือนกับว่า ระบบภายในเหมือนแบบอ่อนอ่อนตัวลง แล้วก็อีกวันสองวันน้องหมาตัวนั้นก็เสียชีวิตค่ะพี่ๆเพื่อนทุกๆท่านเป็นเรื่องน่าเศร้ามากเลยค่ะเนี่ยค่ะถ้าสมมุติว่าเด็ก เด็กเขาไปเล่นอ่าถ้ายางมันโดนที่ลำตัวนี้ก็เกิดอาการคันนะคะน่าจะมีอ่าน่าจะมีพิษคล้ายๆกับบอนเราเนี่ยค่ะบอนบอนอ่าเหมือนเหมือนที่เรามีอาการคันเนี่ยค่ะ นุ้ยนะแพ้บอนนะคะ บางคนเขาเขาเอาบอนนะเอาบอนหวานนะมามาแกงเนาะมาแกงกะทิมาแกงส้มอะไรพวกนี้เขาทานกันได้แต่นุ้ยทานไม่ได้นะคะพี่เพื่อนนุ้ยนุ้ยมีความรู้สึกเลยว่า ถ้านุ้ยกินบอนเข้าไปเมื่อไหร่กินแกงบอนเข้าไปเมื่อไหร่นุ้ยจะมีอาการรู้สึกชาลิ้นเลยค่ะจะชาลิ้นแล้วมีความรู้สึกเหมือน เหมือนเหมือนเหมือนมีความรู้สึกว่า ลิ้นเราเนี่ยมันใหญ่แล้วมันเต็มปากมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่านเพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังด้วยนะคะพี่ๆเพื่อนทุกทุกท่าน สมัยก่อน เขาไม่มียาพิษหรือว่ายาเบื่อเขาก็ใช้อ่าเขาก็ใช้ยางจากต้นสาวน้อยปะแป้งนี่แหละค่ะเป็นอ่าเป็นยาเบื่อสัตว์ต่างๆที่ว่าอ่าที่ว่ามาคอยทำลายข้าวของหรือว่าอ่าอ่าผลผลิตในไร่ในสวนเนี่ยค่ะพี่ๆเพื่อนทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่น่าเชื่อเนาะ ไม่น่าเชื่อนะคะพี่ๆเพื่อนทุกท่านเห็นสวยๆเห็นน่ารักแบบนี้จะมีพิษ บ้านนุ้ยก็ปลูกนะคะแต่ไม่ใช่สาวน้อยปะแป้งแต่จะเป็นบอนเนี่ยค่ะเป็นบอนแบบนี้ค่ะแล้วก็พลูด่างนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน แล้วก็ตอนที่ว่านุ้ยไปซื้อมาไป ไปรับไม้พันธุ์ชนิดนี้มาเลี้ยงนะคะก็คือนุ้ยก็ปลูกไว้ใส่กระถางแล้วก็วางไว้ตรงบันไดค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน แต่ว่านุ้ยไม่รู้ว่านางนีน่านะเขาจะดื้อเขาจะซนมากขนาดนี้นางก็เอาไปจัดการเลยค่ะเอาไปกัดเอาไป ดึงออกมาจากกระถางถอนขึ้นมาเลยค่ะถอนขึ้นมาจากกระถางเลยค่ะแล้วนางก็เอาไปกัดเอาไปนั่นเล่นเนี่ยค่ะ ตอนที่นุ้ยมาเห็นบอนของนุ้ยนะคะที่สภาพที่เหลือนะคะเหมือนประมาณว่า รากจ๋า ใบลาก่อน อะไรประมาณนี้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน ไม่รู้ว่านางเอาไปนางกินหรือว่าอะไรยังไง นุ้ยก็เลยเอาหัวมันที่เหลือนะเอามาจิ้มดินไว้เอามาแซมไว้ในกระถางเนี่ยค่ะ อันนี้กระกระถางดอกอ่าคล้ายๆว่าจะเป็นดอกลิลลี่นะคะ ดอกลิลลี่เนี่ยนางก็ทำลายค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน นางก็ทำลายค่ะ มีห้าต้น นางทำลายค่ะ เหลืออยู่สองต้นค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่าน เนี่ยค่ะ โชคดีที่ว่านีน่าเขาไม่เป็นอะไรนะคะ โชคดีที่นางนีน่าเขาไม่เป็นอะไรค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน แต่นุ้ยสังเกตว่าหลังจากที่ว่าเขากัดต้นบอนเนี่ยค่ะเขากัดต้นบอนแล้วนะนุ้ยก็ไม่รู้ว่ากินไปหรือเปล่า เพราะว่าไม่เห็นสภาพของใบเลยค่ะ เห็นแต่หัว ก็รู้แต่ว่าหลังจากนั้น นีน่าไม่ค่อยทานอาหารค่ะ แล้วก็จะเสื่อมเสื่อมซึมซึมค่ะ เสื่องซึมเหงาเหงาหงอยหงอยยังไงชอบกล แต่ว่าไม่สามารถที่จะหยุดความดื้อของนีน่าได้เลยค่ะ บอกตรงๆค่ะพี่ๆเพื่อนทุกทุกท่าน เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนทุกทุกท่านอย่าลืมนะคะ ต้นไม้ ที่ว่ามียางเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันมีพิษมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าถ้าเรามีลูกเล็กเด็กแดง หรือว่ามีสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราเนี่ยนะคะ ที่อยู่ในบริเวณบ้านเราด้วย เราต้องระมัดระวังนะคะ พี่ๆเพื่อนทุกทุกท่าน อย่าลืมนะคะ สาวน้อยปะแป้งน้องสวยน้องน่ารัก แต่น้องก็มีพิษนะคะ เป็นไม้ประดับมงคลก็จริง แต่น้องก็มีพิษ เพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่าน เนี่ยมีคนเขาบอกว่า สาวน้อยปะแป้งเขาให้หวยด้วยนะคะ เขาให้โชคให้ลาภเราด้วย มีใครสามารถมองเห็นไหมเอ่ย เห็นตัวเลขไหม ถ้าเห็นแล้วบอกนุ้ยด้วยนะ วันนี้ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ฝากกด love กดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยได้ทำคลิปดีๆออกมาพี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ